ในโลกที่สถานการณ์ความมั่นคงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกองทัพไทย ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ การประชุมของกองทัพเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญในการวางแผนทบทวน และเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพ ให้พร้อมเผชิญหน้ากับทุกภัยคุกคามไม่ว่าจะเป็นจากภัยคุกคามแบบดั้งเดิม หรือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เช่นการโจมตีทางไซเบอร์ปัญหาชายแดนหรือแม้แต่สถานการณ์ฉุกเฉินทางธรรมชาติ การประชุมของกองทัพไทยนั้น ไม่ได้เป็นเพียงการรวมตัวของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ แต่คือการนำข้อมูลด้านความมั่นคงจากทุกภูมิภาคของประเทศ มาวิเคราะห์อย่างเป็นระบบตั้งแต่ระดับหน่วยรบแนวหน้าไปจนถึงข้อมูลข่าวกรองจากหน่วยเฉพาะกิจที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสิ่งเหล่านี้ จะถูกนำมาแลกเปลี่ยนถกเถียง และพิจารณาอย่างรอบด้านเพื่อหาแนวทางในการเพิ่มขีดความสามารถของทั้งสามเหล่าทัพ โดยปกติแล้วการประชุมหลักของกองทัพไทยจะเกิดขึ้นปีละ 2-3 ครั้งในระดับใหญ่ เช่นการประชุมคณะเสนาธิการร่วมหรือการประชุมของผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งจะมีการรายงานผลการดำเนินงานของปีที่ผ่านมา และเสนอแผนยุทธศาสตร์ใหม่สำหรับปีถัดไปหัวข้อหลักที่มักจะพูดถึงกัน เช่นการปรับปรุงอาวุธยุทโธปกรณ์การฝึกอบรมกำลังพลการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศและการประสานงานระหว่างประเทศพันธมิตร หนึ่งในจุดสำคัญของการประชุมกองทัพคือเรื่องงบประมาณ เนื่องจากการจัดซื้ออาวุธใหม่ หรือปรับปรุงกองทัพนั้น ต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก การประชุมจึงมีการอภิปรายอย่างจริงจังว่าทรัพยากรที่มีอยู่จะถูกใช้ไปในทิศทางใด จึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด เช่นการพัฒนาโครงการจัดหาเรือดำน้ำเครื่องบินรบรุ่นใหม่ หรือแม้แต่ระบบควบคุมการรบด้วย AI ซึ่งจะเปลี่ยนรูปแบบของสงครามสมัยใหม่ไปโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามามีบทบาท การประชุมของกองทัพก็ได้พัฒนาไปเช่นกันมีการนำระบบวิเคราะห์ข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์เข้ามาใช้มีการจำลองสถานการณ์ผ่านระบบ Virtual Battlefield ซึ่งช่วยให้ผู้นำสามารถมองเห็นภาพรวมของการปฏิบัติการได้ชัดเจนยิ่งขึ้น การประชุมบางส่วนอาจมีการสื่อสารผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยเฉพาะในสถานการณ์เร่งด่วน หรือภาวะฉุกเฉิน เช่น สถานการณ์น้ำท่วมการก่อการร้าย หรือความไม่สงบในพื้นที่ชายแดน อีกหนึ่งจุดที่สำคัญของการประชุมกองทัพคือการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งมักเกิดขึ้นในการประชุมร่วมกับต่างชาติ เช่นการประชุมระหว่างผู้บัญชาการกองทัพไทยกับประเทศสมาชิกอาเซียน หรือพันธมิตรสำคัญอย่างสหรัฐอเมริกาจีน หรือเกาหลีใต้ เพื่อร่วมกันวางแผนการฝึกผสมการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองหรือแม้แต่ความร่วมมือในการผลิตอาวุธและเทคโนโลยีใหม่สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้กองทัพไทยไม่โดดเดี่ยว และมีความสามารถในการทำงานร่วมกับพันธมิตรระหว่างประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ การประชุมเหล่านี้ยังเป็นเวทีที่ทำให้เห็นวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการเหล่าทัพอย่างชัดเจนว่า จะนำพากองทัพไปในทิศทางใดไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทหารรุ่นใหม่ การส่งเสริมความพร้อมรบในทุกสภาพแวดล้อม หรือการเสริมสร้างศักยภาพของหน่วยรบพิเศษ เช่นหน่วยซีหน่วยรบพิเศษตรังหน่วยลาดตระเวนระยะไกลไปจนถึงหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ด้านไซเบอร์ ซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ของศตวรรษที่ 21 เบื้องหลังของการประชุมทุกครั้งยังมีการเตรียมข้อมูลอย่างละเอียด จากฝ่ายเสนาธิการ ทั้งเอกสารลับแผนที่การประเมินภัยคุกคาม และรายงานสถานการณ์ภาคสนาม ซึ่งถูกวิเคราะห์โดยนักยุทธศาสตร์ทหารและผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง จากนั้นข้อมูลเหล่านี้จึงถูกนำเสนอต่อผู้บัญชาการเพื่อใช้ประกอบการตัดสิ